เฮ้โยโย่สวัสดีครับผมมาพบกับ Ad of Addiction เคยนะครับอยู่กับ Ragnarok M eternal love อี พี ที่ หกสิบเก้า แล้วคุณผู้ชมนะครับหนึ่งเมษายนแน่นอนไม่เคยจะพลาดนะครับ ตู้ล่างกาชามาอีกแล้วนะครับณบริเวณพอนเทราของเรานะครับใต้เมืองนี้กับกาชาสามสีนะครับสวัสดีตู้เหลืองข้ากลับมาแล้วนะครับในเดือนเมษายนคุณผู้ชมครับจัดไปกาชาเซตใหม่มีนามว่า Fairy Fantasy นะครับหรือว่าจะเป็นธีมแบบเทพนิยายนิดนึงนะครับสีสันนี่สดใสฟรุ้งฟริ้งกระดิ่งแมวสุดๆนะครับอ่ะมาส่องกันดูนิดนึงนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับก็หกชิ้นเหมือนเดิมนะครับตู้ล่างตู้มิตรภาพนะครับสามารถเก็บหมดตู้ได้นะครับแล้วบอกเลยว่าตู้นี้นะครับมีปากใหม่ที่แรงที่สุดแล้วก็โหดที่สุดในเกมด้วยคุณผู้ชมโคตรแจ่มเลยนะครับอันนี้อ้างอิงตามสายกายภาพประกันนะครับนี่เลยครับมีชื่อว่า Dream Weave Silk นะครับอันนี้นะครับอ่ะส่วนปากนะครับนี่นะฮะเป็นผ้าปิดปากเอาไว้แบบฟรุ้งฟริ้งคล้ายๆกับเซตเดิมอะคุณผู้ชมใช่ไหมมันเคยมีเซตฟรุ้งฟริ้งแบบเนี้ยอันหนึ่งแล้วใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดนะครับก็ได้ Physical Penetration นะครับหรือว่าเจาะทะลุกายภาพนะครับ สี่เปอร์เซ็นต์ ออปชั่นเหมือนปีกขาวเดะเลยคุณผู้ชมนะครับออฟนี้บอกเลยว่าโคตรโหดนะครับแล้วก็มี status เพิ่มให้ด้วยนะครับเมื่อทำการโจมตีเป้าหมายนะครับโอกาสติด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับที่จะได้ Stardust C นะครับเอฟเฟกต์นี้ทำให้ติดแช่แข็งนะครับหรือว่า Freezing สาม วินาทีคุณผู้ชมนะครับแล้วก็มี cooldown อยู่ที่ สิบ วินาที ก็คือตีไปทุกๆ สิบ วินะครับแต่แช่ได้ สาม วิคุณผู้ชมนะครับถือว่าโหดมากแค่ได้เจาะทะลุ สี่เปอร์เซ็นต์ ก็โหดแล้วนะครับแถมมีออปชั่นเสริมให้อีกคุณผู้ชมนะครับเหมือนเดิมครับของที่แรงที่สุดนะครับฝากสมุดได้ เอ ที เค กับ Magic เอ ที เค หนึ่งเปอร์เซ็นต์ จัดไปก็บอกเลยว่าตู้นี้ถ้าอยากเอาสุดนะครับต้องหาปากให้ได้ สอง อันคุณผู้ชมเอ้ยเหมือนตอนเรือเป๊ะๆเลยนะครับอันนี้ก็จะลำบากหน่อยแต่บอกเลยว่าถ้าเกิดเอา end game เนี่ยปากอันนี้น่าจะดีสุดในตอนนี้แล้วคุณผู้ชมยังโหดนะครับสำหรับสายกายภาพนะครับอ่ะต่อมาครับอันที่สองครับ Crown of Light นะครับอันนี้เป็นมงกุฎใช่ไหมนี่ครับแปะอยู่บนหัวตรงนี้นั่นเลยนะครับได้ Magic Penetration นะครับหรือว่าเจาะทะลุเวทมนต์ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับและเมื่อโจมตีเป้าหมายนะครับโอกาสติด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่จะลดค่าต้านทานเวทนะครับของเป้าหมายลง ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับและเดินช้าลง สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยคุณผู้ชมนะครับเป็นเวลา ห้า วินาทีนะครับถือได้ว่าโหดมากคือผมเองก็ไม่ได้เล่นสายเวทสายวิสาซะด้วยผมก็ไม่แน่ใจว่ามีอะไรที่ดีกว่านี้อีกไหมแต่ว่าเท่าที่มองอันนี้ก็โหดมากแล้วนะครับสำหรับในส่วนของตัวหมวกนะครับซึ่งมันได้เจาะทะลุเวทด้วยนะครับแถมยังมีลดป้องกันเวทอีกนะฮะคุณผู้ชมถือว่าใช้ได้ดีเลยทีเดียวเพราะว่า rate ที่ออกเนี่ยก็อาจจะไม่ได้โหดร้ายมากนักเพราะว่ามันไม่ได้อยู่อันบนสุดด้วยนะครับแถมมีรูให้ใส่การ์ดได้ด้วยคุณผู้ชม ถือว่าสามารถใช้งานได้อย่างดีนะครับฝากสมุดได้เลือด หนึ่งร้อยยี่สิบนั่นเองนะครับอันที่สามฮะต่อมา Tears of Heaven นะครับอันนี้เป็นน้ำตากรรมเทพหรือเปล่าเออดูดิเป็นแบบร้องไห้เลยเป็นหยดน้ำอันนี้นะครับก็อันนี้ อินบวกสองครับแล้วก็ไม่สน Magic Defense นะครับหรือว่าป้องกันเวทเนี่ยอีก หกเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ถ้าเกิดตีบวกหกได้นะครับได้ อินบวกสองนะครับแล้วก็ไม่สนป้องกันเวทอีก หกเปอร์เซ็นต์ ก็คือถ้าบวกหกเนี่ยเบิ้ลไปเลยคุณผู้ชมนะครับกลายเป็น อินสี่นะครับแล้วก็ไม่สนเกาะเวทเนี่ยอีก สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับถือว่าโหดมากคือกลายเป็นว่าของสาย Magic เนี่ยนะครับทั้ง Crown of Light นะครับแล้วก็ Tear of Heaven สองอย่างเนี้ยมันดูดีมีประโยชน์ทั้งคู่สำหรับสายเวทนะครับอันนี้เป็นหน้ากากคุณผู้ชมก็ไม่รู้ว่าสำหรับสายนักเวทเนี่ยมีหน้ากากที่ดีกว่านี้อีกหรือเปล่านะครับอันนี้ก็ อาจจะต้องไปลุ้นนิดนึงนะครับเพราะว่าต้องตีบวกหกด้วยนะครับแต่ว่าต้องไปตีกับจักรเย็บผ้าในบ้านกิลนะครับถ้าเกิดแตกขึ้นมาเนี่ยคุณก็ต้องมาเปิดหากาชาในการซ่อมใหม่ด้วยหรือว่าน่าจะใช้ผงนะฮะที่ใช้ซ่อมของกาชาได้ใช่ไหมคุณผู้ชมนะครับแล้วก็ในส่วนของ Cloud of Light เนี่ยอาจจะต้องไปเทียบกับหมวกแม่ชีใช่ไหมดูนิดนึงนะครับว่าอันไหนมันแรงกว่ากันนะครับแต่เนี่ยมันได้ penetration เลยนะครับเอออาจจะแรงกว่าก็เป็นได้อันนี้ต้องลองให้สายนักเวทเข้าไปลองกันดูแล้วกันอ่ะแล้วก็ Tear of Heaven นะครับฝากสมุดได้ เอ ที เค หก กับ Magic เอ ที เค หก นั่นเองนะครับถ้าไม่ได้ใช้ก็เอาไปฝากสมุดได้นะจ๊ะต่อมาครับ Moon Ruby นะครับอันนี้เป็นพูดนะครับส่วนหางนะฮะได้ต้านแข็ง สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้ผมก็มองว่า ไม่ค่อยดีอ่ะเพราะว่าถ้าเกิดจะเอาไปต้านแข็งจริงเนี่ยอาจจะในวอลหรือว่าในอะไรก็ตามนะครับใส่มาน้ำเหอะนะครับจบไปเลยต้านแข็งไปเลย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับไม่ต้องมานั่งลุ้นด้วยนะครับแล้วก็อันนี้ฝากสมุดนะฮะก็ได้เลือดหกสิบ กับ Magic Defense อีกสี่นั่นเองนะครับโอเคต่อมาอันที่ห้าครับ Windtide Echo นะครับอันนี้เป็นส่วนปีกนะครับนี่ใส่บริเวณด้านหลังตรงนี้คุณผู้ชมได้ All Status บวกหนึ่งนะครับแล้วก็ได้ Win เอ ที เค สองเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งอันนี้เนี่ยถ้าเกิดใครที่ไม่มีกีตาร์นะครับที่เปิดจากตู้กาชากลางพรนะครับอ่ะเลื่อนลงมาล่างสุดเลยนะครับนี่อันนี้ชุดที่เป็นเซตของผู้สาวขาเลาะนี่แหละคุณผู้ชมนี่อันนี้นะครับซึ่งมันก็ออกยากไงอันนี้มันได้ Wind Damage นะครับบวก ห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับซึ่งมันเยอะมากนะครับถ้าจำไม่ผิดอันนี้ก็ใส่เป็นส่วนหลังใช่ไหมนะครับเออก็รู้สึกว่าจะใส่ส่วนเดียวกันแต่ว่าอันนั้นมันออกยากหน่อยนะครับใครที่อยากจะใส่ไปตีกามเพิ่ม damage ธาตุลมอะไรอย่างนี้ก็สามารถใส่ตัวนี้ได้นะครับได้โจมตีธาตุลมเพิ่ม สองเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับฝากสมุดนะฮะได้ เอ ที เค สี่ กับ Magic เอ ที เค สี่ นั่นเองนะครับแล้วก็สุดท้ายคุณผู้ชมครับ Luna Flow นะครับอันนี้ออกง่ายสุดแล้วก็วิทย์บวกสองครับเลือดบวกห้าร้อยใส่เป็นส่วนหมวกนะครับฝากสมุดได้เลือดหกสิบนะครับแล้วก็ได้ Defense อีกสี่นั่นเองคุณผู้ชมอันนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรอ่ะฝังสมุดไปเหอะจบๆไปนะครับอันนี้ก็กากสุดในตู้แล้วนะครับโอเควันนี้ก็มาถล่มเหมือนเดิมครับหนึ่งแพ็กเกจนะครับ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า เหรียญนะครับ สามพัน บาทจัดไปนะครับเพื่อหาตัวนี้นะครับ Dream Weave Silk นะครับใจเนี่ยอยากได้สองอันมากไม่รู้ว่าจะรอดไหมจะเอาสองอันเลยคุณผู้ชมใส่หนึ่งฝังหนึ่งนะครับมาดูว่าตู้นี้ผมจะเกลือหรือเปล่านะครับและแน่นอนสนับสนุนความเกลือโดยบัตร Gift Card นะครับจาก ซี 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 Thailand นะครับ Website ที่สามารถซื้อ Gift Card นะครับผ่าน ไลน์ แอดก็ได้นะครับหรือว่าผ่านหน้าของ Website ก็ได้นะฮะถือว่าสะดวกสบายมากๆนะครับเพราะว่าสามารถเติมเงินนะครับผ่านทาง Gift Card เนี่ยได้ในราคาที่ถูกกว่าเติมตรงในเกมอีกคุณผู้ชมทั้งระบบของ Android นะครับเติมผ่าน Google Play นะครับแล้วก็ระบบของ iTunes นะครับในระบบของ iOS นั่นเองนะครับซึ่งเรียกได้ว่าราคาเนี่ยถูกกว่าเติมตรงในเกมเยอะเลยนะครับเอ้ยมีโปรโมชั่นมาฝากด้วยคุณผู้ชมนะครับตอนนี้เขามีโค้ดนะครับเป็นโปรโมชั่นโค้ดเนี่ยในการใส่เข้าไปนะครับแล้วก็ได้ลดราคาด้วยซึ่งโค้ดนี้นะครับเป็นโปรโมชั่นของบัตรหนึ่งร้อยเหรียญนะครับของ iTunes นะครับรวมถึงบัตรห้าสิบเหรียญนะครับของ Google Play นะครับต้องซื้อสองอันนะแปลว่าก็คือเป็นบัตรของหนึ่งร้อยทั้งคู่นั่นแหละนะครับอ่ะลองหยิบใส่ตะกร้าดูครับหนึ่งใบนะครับแล้วก็ทำการไปกดที่ตะกร้าสินค้าครับนี่อันนี้ทดสอบโค้ดให้ดูคุณผู้ชมนะครับเป็นหนึ่งร้อยเหรียญของ iTunes นะครับกดเช็คเอาท์เข้าไปนะครับตรงนี้เลยคุณผู้ชมหน้าจอการสั่งซื้อนะครับตอนที่เราเนี่ยจะทำการกรอกข้อมูลส่วนตัวนะครับจะมีเมนูชื่อรหัสโปรโมชั่นนะครับช่องนี้เลยคุณผู้ชมให้กรอกไปว่า add off นะครับนี่เลยชื่อโค้ดผมได้ป่ะ add off ที วี นะครับแล้วก็เป็นตัว A นะครับซึ่งย่อมาจาก Apple ใช่ไหมนะครับแล้วก็พิมพ์เลขหนึ่งร้อยลงไปนะครับเสร็จปุ๊บนะครับเมื่อคุณผู้ชมกรอกถูกต้องตามนี้นะครับมันจะขึ้นว่าส่วนลด เก้าสิบ บาทนะครับหรือว่าลดไปเลย สามเปอร์เซ็นต์ คุณผู้ชมนะครับเหลือเพียง สอง พันเก้าร้อยสิบ บาทเท่านั้น เออ อันนี้ก็ทำให้ถูกลงไปอีก ถือว่าเด็ดดวงสำหรับสายเติมมากๆนะครับ ก็ทำให้เราเนี่ยสามารถซื้อได้ถูกลงไปอีกคุณผู้ชมนะครับ นี่เลย อันนี้เป็นโค้ดของบัตร หนึ่งร้อย เหรียญ iTunes นะครับ Ad of ที วี A หนึ่งร้อย นั่นเองนะครับ ยังไม่หมดครับ ยังมีของ Android ด้วย อ่ะ ผมไปกดให้ดูกันเลย เลื่อนลงมาครับ ปึ๊บปึ๊บเข้าให้นะครับ ของ Android เนี่ยจะไม่มี หนึ่งร้อย เหรียญใช่ไหม ก็จะเป็น ห้าสิบ เหรียญนะครับ จำนวน สอง ใบคุณผู้ชมนะครับ ต้องซื้อแบบนี้นะครับ กดหยิบลงตะกร้าไปเลยนะครับ แล้วก็ไปที่ตะกร้าสินค้านะครับ วิธีการสั่งซื้อเนี่ยคุณผู้ชมสามารถใช้ได้ หนึ่ง ระบบต่อ หนึ่ง ออเดอร์ ในกรณีที่เราจะใส่โค้ดนะครับ อ่ะ เมื่อกี้ผมลอง หนึ่งร้อย เหรียญของ iTunes ไปแล้วนะครับ ขออนุญาตเอาออกก่อนนะครับ อันนี้เอาเป็นลองของ ห้าสิบ เหรียญนะครับ Google Play กันบ้างคุณผู้ชม กดที่ Check Out ปุ๊บเข้าให้นะครับ หน้าจอเดิมคุณผู้ชมใส่รหัสโปรโมชั่นนะครับ อันนี้เป็นโค้ดคล้ายๆเดิมครับ Ad of ที วี นะครับ A D A O F ที วี นะครับ แล้วก็เป็นตัว G เมื่อกี้เป็นตัว A ใช่ไหมของ Apple นะครับ รอบนี้เป็น Google Play ครับก็เป็นตัว G นะครับ แล้วก็เป็น ห้าสิบ นะครับ แบบนี้กดปุ๊บ นี่เห็นไหม ลดราคาเหมือนกันเลยนะครับ จัดไปส่วนลด สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ลดไปได้ เก้าสิบ บาท ก็ซื้อ ห้าสิบ เหรียญ สอง ใบนะครับ เหลือเพียง สองพันเก้าร้อยสิบ บาท จาก สามพัน บาทเท่านั้นนะครับ รีบเลยคุณผู้ชมนะครับ กับเว็บของ ซี จี ซี Thailand นะครับ ซึ่งสามารถใช้โค้ดได้เฉพาะการสั่งซื้อบน Website เท่านั้นนะครับ ไม่สามารถใช้โค้ดนี้สั่งซื้อผ่าน ไลน์ แอดได้นะครับ โค้ดนี้จำกัดการใช้ด้วยนะครับ อยู่ที่โค้ดละ ห้าสิบ คนแรกนะครับ ที่ทำการกดโค้ดนี้สั่งซื้อไปนะครับ ถ้าเกิดเกินเนี่ยคุณจะอดเลยนะครับ เออ ก็ไปทำการสั่งซื้อกันให้เรียบร้อยนะครับ ก่อนที่โค้ดโปรโมชั่นดีๆจะหมดลงนะครับ โอเค จัดไปนะครับ ผมก็จัดมาแล้ว หนึ่งร้อย เหรียญนะครับ เรียบร้อยเลย ไปที่ Play Store เหมือนเดิมนะครับ กดเมนู สาม ขีดนะครับ แล้วก็ไปที่ Redeem ครับ จัดไปครับ อ่ะ เอาโค้ดวางลงไปนะครับ เพื่อทำการ Redeem นะครับผม แล้วก็ confirm ไหมที่จะเติม หนึ่งร้อย เหรียญครับ ช้าอยู่ใหญ่พี่น้องไปเลยครับ ลุย โอเค แอดเรียบร้อยครับ ไปเข้าสู่หน้าจอการสั่งซื้อครับ วันนี้มาหวด สามพัน บาทคุณผู้ชมนะครับ จัดไปเติมเงินแป๊บนะครับ ก็ได้อยู่ที่ เจ็ดร้อยสี่สิบแปด เหรียญแม่ครับ นี่เลยคุณผู้ชม เติมมาแล้ว หนึ่งร้อย เหรียญนะครับ ตัดไป เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า ถูกกว่าเติมตรงในเกมอีกนะจ๊ะ บอกเลย ขอบคุณ ซี จี ซี Thailand ด้วยนะครับ อย่าลืมไปเติมเงินกันเยอะๆ มาครับคุณผู้ชม พร้อม พร้อม นี่ โอ้โห เร็วมากๆนะครับ เจ็ดร้อยสี่สิบแปด เหรียญแมวนะครับ ซึ่งมันก็จะกดได้ราวๆ สามสิบหก โลคุณผู้ชม เพราะว่าตอนนี้มันลดราคาอยู่ด้วยนะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง จากราคาเต็มเนี่ย สามสิบ เหรียญแมวใช่ไหม เหลือเพียง ยี่สิบเอ็ด เท่านั้นนะครับ แล้วใครเข้ามา เออใส่ก้นเนี่ย เจ๊เกลือ นี่คือพี่แจมก็เปิดอยู่ใช่ไหม นี่ไงพี่แจมเปิดอยู่ อ่ะ เรามาเปิดพร้อมเมียผมกันคุณผู้ชมนะครับ จัดไป ผมเมียเปิดกาชากันนะครับ ผมก็เติมมา สามพัน นะครับ แล้ว โดนคำสาปเจ๊เกลือ ผมจะรอดไหมเนี่ยคุณผู้ชม บัตรฟรีก่อนครับ ประเดิมเจิมจัดไปนะครับ บัตรฟรี หนึ่งใบ ตรึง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 ตึงตึง เพ่งเฮ้ย ได้ Moon Ruby ว่ะ อันนี้ก็เป็นประมาณอันที่สี่ใช่ไหมนะครับ เออ น่ารักน่าชังนะครับ โอเค ไปเริ่มกันเลยคุณผู้ชมนะครับ โรที่หนึ่ง จัดไป ตึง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  เป้าหมายครับ ผ้าปิดปากสองอันนะครับ และ โอ้โห ฮะ มาถึงปิดปากเลยดอกแรก จริงปะเนี่ย My God เดี๋ยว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 ผมผมฝันไปปะเนี่ยเฮ้ย ดอกแรกได้เลยได้เลยสุดยอดโอ้ my god ไม่เคยเปิดแล้วดวงดีขนาดนี้มาก่อนตายห่าเลยคุณผู้ชมครับโอ้ยบอกแล้ว เออดอกแรกได้เลยเอาไม่สนเลยครับที่เหลืออะไรก็ตามมาเหอะมาเลยครับอ่ะดอกที่สองเป็นพินนะครับเอาแล้วกูเอ้ยดอกที่สามครับขออีกอันหนึ่งได้ไหมเพื่อนนะครับเป็นหูเอลไม่ซ้ำกันเลยครับยังไม่ซ้ำกันเลยครับดอกที่สี่ โอ้โหผมช็อกนิดนึงเมื่อกี้ยังตกใจเลยยังไม่ได้เตรียมใจเตรียมตัวภาค ไม่ใช่ตกใจเฮ้ยสี่ครับเป็นลูน่าโฟครับแป๊บหนึ่งคุณผู้ชมครับแป๊บหนึ่งนะตอนนี้ผมขาดแค่ Cloud of Light ใช่ไหมแล้วก็ครบแล้วว่ะมีครบหมดแล้วว่ะขายอันนี้อันเดียวว่ะแล้วก็ถ้าเกิดได้นี่มาก็สองอันปิดจ็อบครับดอกที่ห้าโอ้ยตื่นเต้นหัวใจจะวายผมพูดอะไรไม่ถูกเลยเนี่ยชิบหายดอกที่ห้าครับเป็นตัวซ้ำครับโปลูบี้ครับดอกที่หกครับโอ้บอกเลยว่าเหรียญแมวเหลือแน่นอนงานนี้ดอกที่หกครับเปิดไปเป็นลูน่าโฟอีกแล้วกูไม่น่าเลยครับดอกที่เจ็ด โอ้ ดอกที่เจ็ดครับผมไม่รู้จะพูดแล้วปั๊บลูน่าโฟเริ่มมันเริ่มครับมันเริ่มเล่นผมแล้วครับดอกที่แปดครับดอกที่แปดจัดไปขอเป็นหมวกได้ไหมเพื่อนหมวกอืมยังไม่มาครับดอกที่เก้าครับคนนี้ขอบคุณมากครับขอบคุณพี่แจมขอบคุณใครเนี่ยมาตั้งห้องเจ๊เกลือเนี่ยเก้าครับยังคงเป็นตัวพินอยู่นะครับเอามาทำบ้าอะไรเยอะแยะวะเนี่ยนะครับจัดไปสิบแล้วคุณผู้ชมตึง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  สิบโล ครบแล้ว หน้ากากสองอัน แต่ผมไม่ได้อันนี้ว่ะเอ้า จริงๆไม่เอาก็ได้นะเนี่ยเพราะว่าอันนี้มันเป็นของนักเวทไงแล้วคือผมจะเอาแค่นี้ ครบแล้วครับคุณผู้ชมครับปากหนึ่ง และ ปากสองครับ สิบโลกับหนึ่งบัตรฟรี นี่คือสิ่งที่ผมต้องการครับ ครบแล้วคุณผู้ชมครับ ผมงงนี่มันนี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยโอ้ my god นักร้องมึงใจดีขนาดนี้เหรอโอ้ยดูดิหนึ่งสองเอาดิสามสี่ห้าและนี่ครับอันนี้ฝังนะมีใส่อยู่อันนึงแล้วนะเออฝัง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เอาดิเอากับผมดิเฮ้ยครบแล้วอะทำไงอะแล้วอีกอันนึงอะไอ้ที่เป็นหมวกเมดอะมัน มันมันไม่ได้ฝังแล้วได้ไอ้นี่ด้วยนะมันไม่ได้โจมตีด้วยนะแล้วผมจะเปิดดีไหมเนี่ยสิบโลครบหมดแล้วอะโอ้ my god นี่มันอะไรกันเนี่ยคุณผู้ชมครับสุดยอดไปเลยกูขายทิ้งก่อนแป๊บนึงนะมันรกคลังมากเลยคุณผู้ชม อ่ะเปิดต่อก็ได้วะ เปิดต่อก็ได้ไหนๆเอาให้ครบแล้วตู้ล่างเอาต้องอุดหนุนครับสิบเอ็ดครับยังเป็นพินอยู่ครับ กูว่ากูควรหยุด เอามาทำไมเนี่ยสิบสองคุณผู้ชมครับสิบสองผมจะบ้าตายเนี่ยโอ้ยยังไม่มาเลยครับสิบสามครับไม่รู้เปิดต่อทำไมแล้วเนี่ยโอ้ย จะกรี๊ดจะสลบตายสิบสามครับโอ้มันไม่มาเลยว่ะกลายเป็นว่าอีอันที่เป็นหมวกนักเวทออกยากไปอีกสิบสี่ครับสิบสี่คุณผู้ชมครับผมจะร้องไห้นะมันไม่มา กลายเป็นว่ากูตอนนี้กูเปิดหาหมวกนักเวทไม่ได้สิบห้าคุณผู้ชมช่วยผมด้วยครับมันไม่มาว่ะชิบหายแล้วกูน่าจะหยุดสิบโลน่าจะหยุดแล้วครับสิบหกครับคุณผู้ชมสิบหกครับแล้วมันมาไหมไม่มา มันออกยากว่ะสิบเจ็ดโอเจสู้ๆก็มามาเต็มจอหมดเลยครับสิบเจ็ดครับมาไหมกูจะเลิกเปิดนะ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งนะ มันมันมันเยอะมันมันเยิ่มเยอะเยิ่มเยิ่มเยอะเยินใบแย้วเยอะเยอะเยอะยมยับนะฮะเฮ้ยเดี๋ยวนะ เอ้า เอ้าได้เหรอ เอ้า ผมจำผิดเหรอ เอาครบแล้วดิแล้วผมเปิดทำไมวะเนี่ยเอ้าผมครบแล้วกูกูเบลอร์กูมึนไม่ไหวแล้วคุณผู้ชมครับผมได้แล้วนี่ว่าเอ้าผมเบลอ เอาผมจำผิดอันคือมันครบแล้วใช่ไหมเนี่ยปาติโทมันครบตั้งนานแล้วผมทำอะไรอยู่เนี่ยคุณผู้ชมช่วยผมด้วยครับผมเบลอคลิปนี้ผมไม่มีกติกาใจแล้วเอาว่าผมปิด stream ดีกว่าผมปิดคลิปแล้วคุณผู้ชมครับ ไม่ไหวแล้วกูดีใจเกินกลายเป็นว่าจากตอนแรกดีตอนนี้มันมันมันเริ่มมันเริ่มเยอะแล้วครับคือคือตอนแรกก็ดีหรอกแต่คือตอนนี้เริ่มไม่ดีแล้วครับจากความเบลอผมเองครับผมเปิดผมเปิดซ้ำซ้ำซ้ำทำไมเนี่ยคือมันมันคล้ายๆกันหมดเลยคุณดูดิคุณดูดิไอปีกนี้ไอไอปากนี้กับไอหมวกนี้มันคล้ายๆกันหมดเลยใครจะไปรู้ว่าอ่ะตอนนี้กูมีของเกินแล้วครับคุณผู้ชมครับแทนที่มันจะจบสรุปก็คือผมไม่รู้ว่าผมต้องใช้เท่าไหร่เอาเป็นว่าผมจำไม่ได้ครับ <laughs> เอาเป็นว่าผมได้อีนี่ครบมาตั้งแต่สิบโรแรกครับสิบดอกครบเลยครับปากสองอันนะครับส่วนไอ้พวกนี้ก็ คิดซะว่าผมเบลอครับจ่ายค่าเบลอไปแล้วกันนะครับตีมึนเบลอไปคุณผู้ชมเปิดมาล้นเหลือเยอะเทอะเยอะแยะหมดใครจะเอาก็มาเดลได้คุณผู้ชมอ่ะเอาเป็นว่าครบแล้วครับเสียไปเท่าไหร่วะเนี่ยยี่สิบสามโลใช่ไหมก็ประมาณเกือบเกือบห้าร้อยแมวนะครับสามร้อยแปดสิบแมวซึ่งจริงๆแล้วผมหมดแค่สองร้อยสิบไงแต่พอดีเบลอไงคุณผู้ชมเปิดแล้วเปิดอีกคือได้มานานแล้วได้ตอนไหนไม่รู้คือเปิดแบบไม่มีสติเมื่อกี้มัวแต่ตกใจอ่ะดีใจคุณผู้ชมเข้าใจป่ะคือคือแบบมันมันมันไร้สติมากอ่ะแล้วคือเปิดไปแล้วสองอันจนแบบมาชะงักดูอีกทีเอ้ากูมีแล้วนี่หว่าแล้วเปิดหาอะไรอยู่ผมอยากย้อนดูว่าเมื่อกี้ผมพูดอะไรตอนผมได้อันนี้งงเหมือนคุณผู้ชมเอาเป็นว่าครบแล้วครับก็อันนี้นะฮะเป็นส่วนปากที่ดีที่สุดแล้วนะครับในตอนนี้นะครับถือว่าโหดมากนะครับกับ penetration สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับเทียบได้กับปีกขาวเลยตอนเป็นกาชาตู้กลางของเซตเทพนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยมาลงตู้ล่างแล้วก็สามารถหาได้ง่ายกว่าเยอะเลยนะครับเอาเป็นว่าไปเปิดเถอะสำหรับคนที่มีงบนะครับบอกเลยว่าแจ่มแมวมากครับอันนี้ขออนุญาตลองใส่ทุกอย่างที่มีดูนะครับว่าผมเนี่ยจะหล่อเหลาเอาการขนาดไหนนะครับใส่อะไรบ้างวะเนี่ยอ่ะอันนี้หลังใช่ไหมอันนี้ปีกเอ้ยอันนี้หมวกมันซ้ำกันนี่อ่ะใส่อันนี้ใช่ไหมหนึ่ง สอง สาม สี่และขาดอีกอันนึงอยู่ไหนเนี่ยอ๋อลืมไปฝังสมุดไว้เลยหาไม่เจออันนี้โอเคครบแล้วครับนี่คือหกชิ้นคุณผู้ชมครับสำหรับตู้นี้นะครับก็ใส่แล้วดูอะไรก็ไม่รู้เนี่ยฟุ้งฟิ้งอะไรเต็มไปหมดนะครับแต่ว่าไม่สนใจนะครับจะใส่ costume อย่างอื่นทับนะครับเอาเป็นว่าปากนี่แหละ the best สุดก็ขอให้คุณผู้ชมโชคดีนะครับกับคลิปนี้ฝากไว้ที่นี่แล้วกันนะครับก็ยังไงอย่าลืมกดไลค์นะครับเป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะครับกด subscribe เพื่อติดตามคลิปดีๆมันๆนะครับจากเกม Ragnarok M Eternal Love ได้ใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายจ้าโชคดีโคตรเลยเว้ยตัวนี้เอ้ย เติมเงินเกม Ragnarok M Eternal Love ด้วย Gift Card ผ่านเว็บ ซี จี ซี Thailand จะเติมเหรียญแมวหรือว่าเติมเงินเซนีก็ถูกกว่าเน้นๆ บริการเร็วไวผ่านแชทไลน์เติมเองได้ประหยัดปลอดภัยแน่นอน